สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ iimnayy ครับ วันนี้ก็ เสียงอะไรอ่ะ นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์มหาของ รอหิมะหยุด ก็ดีเหมือนกัน ได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เรามาเล่นที่สว่างๆบ้าง ที่ผ่านมามีแต่ความมืด ล้วนๆเลย เอ้ย แล้วพ่อหนุ่ม ทำอะไรอ่ะ อ๋อ หางเสือเรือ ส่วนใหญ่ก็จะหาพวกกระสุนนะนะ เพราะของพวกนี้น่าจะ เราน่าจะเต็มหมดแล้วอะ เฮ้ย ไม่ได้จะ จุดไฟสิ อุ้ย หิมะหายแล้ว ดีครับ เออ ดีครับ โอ้ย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  เออ อ้าว ตีกันเอง เฮ้ย แหม จุก อืม สับก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ ไง เจอซามูไร เป๋ไปดิ เป๋เลยสิ นี่ อุ้ย เหมือนมีอะไรหลุดเลยเมื่อกี้ ไม่อยากใช้ ซามูไรเพราะอย่างนี้เนี่ย โอ้ลงไม่ได้ โอ้โห มึงตามมาหลอกหลอนกูถึงนี่เลยเหรอ จริงปะเนี่ย ลูกพี่ จริงไหมเนี่ย ตามมาหลอกหลอนกูถึงนี่เลยเหรอ เอ้ย นู่น ศัตรูมึงอยู่นู่น มา ทีนี้มองชัดหน่อยแล้วสว่างสว่างเนี่ย โดดเหรอครับ ไม่โดน ไปไหน วิ่งไปไหน ไม่โดนหรอก มา โอ้ย โอ้โห มึงนี่นะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เอิร์ธ นี่ ไม่โดน มาสู้กันสว่างสว่างเนี่ย นี่ โอ้โธ่ เดี๋ยวมึงเนี่ย ไป โอ้โห นึกว่าจะช่วย อ้าวไงเควิน โอ้โห หล่อเนี่ยใส่ชุดเนี้ย ชุดนักบินอวกาศอะ อ้าว ไงครับ ไม่มีอะไรผมแค่มาหาของป่า อย่างเช่นกิ่งไม้ อุ้ย อย่ามายุ่งดิ อ๋อ ปีนต้นไม้โชว์เหรอ นะนะนะ เรานี่นะ โอ้โห อยากมีเรื่อง อยากมีเรื่องเหรอ เฮ้ย ดูดิ มีร้องไห้ด้วยอะ เอ้า เตะเขาทำไมอ่ะ เอ้า ปวดหลังเหรอ เอ้า เมื่อกี้มันยังร้องไห้อยู่เลยนะ เอ้า เจ๊ เจ๊สับสนอะไรปะเนี่ย โอ้โห กับดักเรา ถ่ายไม่ออก ไม่มีตัวอะไรมาติดทั้งนั้น อุ้ย เนี่ยกระต่ายมันอยู่ตรงเนี้ย ทำไงดีวะ ทำมันตรงนี้เลยแล้วกัน อุ้ย โอ้โห มันเกิดกันอย่างนี้เลยเหรอ มา สว่างสว่างอย่างเงี้ยนะมา ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกนะ มาดีสว่างสว่างเงี้ย หรือจะปล่อยให้มันตีกับชนพื้นเมืองดีวะ เอาไงดี เอาไงดี มา ไม่กลัวหรอก ไม่โดน มันไม่โดน อุ๊ย ไม่โดนเหมือนกันวะ มา ไม่โดนหรอก ตวงไปไหนละ โอ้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 โดนละ โดนละ โดนละ โอ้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 นี่ เฮ้ยเฮ้ยมันดุว่ะดุขึ้นว่ะ มันดุขึ้นว่ะ ไหนละอีกตวงไปไหนละอ้าวหนีไปไหนแล้ววะ เออช่างมัน นู่นน่ะเสียงอยู่แถวนู้นน่ะ นู่นไงโห อะไรวะเนี่ย มาจากไหนกันครับ โอ้ย ชิบหาย โอ้โห เพียบเลยโห ที่นี่ทางลงแปลกกว่าถ้ำอื่นเลยอะโอ้ย ลึกไหมเนี่ย โอ้โห ลึกจัดเลย โอ้โห ลงมาถึงแกนโลกเลยไหมเนี่ย กางเขนเพียบ โอ้โห ยังมีทางลง อืม จะลงไปถึงไหนเนี่ย อย่าบอกนะ มาโผล่ถ้ำเดิมอีกแล้วอ่ะ อุ๊ยไม่ใช่ว่ะ เอา ง่ายจังอ่ะอันเนี้ย โอเคหมดแล้วตรงนี้ เอามา วู้ฮู้ ลงน้ำว่าแล้ว อ่าแน่ เฮ้ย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  เอาเอาจมน้ำตายว่ะ
นี่บ้าหรือเปล่า
อ้าว เอา พ่อหนุ่ม ว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่บอก โถลงมาจมน้ำตายซะอีก โอ้ยแคบเกิน เฮ้ยติด อ่ามีซ้ายขวาวิอะไรน่ะ ขอไปดูตรงนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ อ๋อไม่มีอะไร วินี่ไง pickaxe ทีนี้เราขุดได้แล้วไหมเนี่ย เอาได้แล้วนี่ ขุดทำไมก่อนเนี่ย มันเด้งเข้ากระเป๋าเลยวะวะ อยู่ไหนอะนี่ไง เมื่อกี้ สิบสาม โอเคเด้งเข้าเป๋าเลย เอาเต็ม เก็บได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย โอเคตรงนี้ตัน เฮ้ยใช่ป่าวะใช่ใช่ทางมาที่เรามาป่าวะไม่ใช่ละทางใหม่ เฮ้ย ตัวเหี้ยเลยเนี่ย โอ้ยชิบหายวิ่งมาไวเกิน โอ้โห กูตกใจนะ มึงมาอย่างเงี้ย โอ้โหมึงตะกุยกันมาเลย มึงบ้าปะเนี่ย ชิบหายตื่นกันทั้งบ้านแล้วเนาะ บ้านกูเนี่ย ตกใจจริงๆเมื่อกี้ ตะโกนลั่นบ้านเลยอะ น่าจะโอเคบรรจบทางเดียวกัน ไม่เอานะแบบเนี้ยไม่เอาอีกนะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ้าวทางออก อ้าวแค่นี้เลยใช่ไหมเนี่ยถ้ำเนี้ย โอเค มาโผล่ไหนเนี่ย โอเคไม่ไกลเดี๋ยวลงไปถ้ำล่างต่อเลย โอ้โห มาเป็นหมู่บ้าน เต็มหมดแล้วอ่ะ อุ้ย แบตเตอรี่เต็ม ไอ้นี้เต็ม โอ้โหนี่ไงทางลงอ่ะ เขาบอกว่ามี อะไรนะมีอะไรบางอย่าง อยู่ในนี้ นั่นคือ ไม้กางเขนนั่นเอง อ๋อน่าจะเป็น ไอ้ที่เราเก็บมาในถ้ำอะ ต้องดำน้ำไหมเนี่ย อ่าแน่ เอาแบบนี้อีกแล้วนะ เฮ้ยอะไรนะ เอ้า กดผิด กางเขนสีทอง โอเคดูเหมือนต้องลงไป นั่นไง มันง่ายจังอะ ง่ายเกินไปอะปะเนี่ย ขอส่องหน่อย ไม่ไว้ใจเลย เตรียมลูกซองดีกว่า โอเค ไม่มีนะ นี่ทำไมเป็นทองหมดเลยอะ เนี่ย โอเค น่าจะครบแล้วมั้ง มีบอกทางด้วย อุ้ยนี่อะไร นี่คือสูตรครับ อะไรสักอย่าง ค่อยว่ากัน แต่ตรงนี้แม่งเป็นทองหมดเลยอะ เนี่ยไม้ยังเป็นทองเลยอะ ฮะ เอ้าโผล่ข้างนอกเลยเว้ย เฮ้ย ถ้ำแรก ไม่มีใครมารอรับเรา โอเค ทีนี้ เดี๋ยวไปดูสูตรครับ ที่บ้านดีกว่า ไหนเราประกอบได้ยัง ดูสิ อุ้ย ขาดอันนึง อ๋อ มันคืออะไร ฮะ อุ้ย หลอมดาบเหรอ โอ้โห เดี๋ยวดิ ลองลอง เอาอันที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก่อน อ่า ใช้หกอัน อ่า แล้วไงต่อ โอเค เปิดเครื่อง เช็ดเข้อะไรเนี่ย อุ้ย เอาเรื่องว่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มึงมาจากไหนกัน โอ้ย ฮัลโหล มึงมาจากไหนกันเนี่ย อุ้ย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 โอ้โห แต่ละตัว โอ้ย เหนื่อย อืม ยิงเลยแล้วกัน มึง มาจากไหน โอ้โห แม่งวิ่งใส่เลย เฮ้ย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  ไม่เอาดิอย่างเงี้ย มึงจะวิ่งใส่อย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย เอ้ย เอ้ย ยิงไม่โดน โอ้โห ลูกซองหรือปืนอัดลมวะเนี่ย ลอง รอดดากอีก ตายแล้วหนึ่ง เออ เดี๋ยวตายสอง เฮ้ย อ๋อ เข้าใจแล้ว มันเป็นตัวล่อ อือหือ เมื่อไหร่จะหมด ซ้ำเลย โอ้ แล้วทำตอนคืนด้วยนะ ทำตอนคืนด้วยนะ ยาวเลยล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มึง ไม่จับตูดกูเลยอะ โอ้โห ปืน ลูกซองจริงปะเนี่ย โอ้ย ลูกซองนะเนี่ย กลับสดเลยแล้วกัน โอ้โห เยอะจัด เสร็จแล้วใช่ไหม ไหนดูผลลัพธ์สิ ไม่ได้อ่ะ อุ๊ย ดาบทอง อ๋อ อัปเกรด เอาสวยดิ อย่างเงี้ย ขออนุญาตทำตอนเช้าดีกว่า ตอนคืนมองไม่เห็น มา คาตานะ คาตานะทอง เตรียมตัวเลย เตรียมตัวรับแรงกระแทกเลย มา อะไรเนี่ย อ่าอ่ากินก่อนก็ได้ เอ้ามันจมดินไปแล้ว โอ้ยมาเป็นดงคราวนี้ ระเบิดไปกินดีกว่าไอ้ โอ้โหตัวดูดกระสุนก็มา ตัวดูดกระสุนก็มา เออเออใกล้ไปแล้ว ใกล้ไปแล้วพ่อหนุ่ม โอ้ยถึกจังอะ เฮ้ยนี่ลูกซองนะเนี่ย ระเบิดดีกว่ามั้ง เปลืองมากเลยอะ เฮ้ยโอ้โห เยอะจัด โอ้โหสองตัว ตายแน่กูตายแน่ สองตัว อ๋อโอ้โห โอ้โห เออ มาเรียงหน้าเข้ามา สว่างสว่างอย่างเงี้ย มา เฮ้ยโดด ไม่ได้กินกูหรอก ไม่ได้กินกูหรอก อย่า เฮ้ยโอ้โหโหลูกซอง โอ้ยยังรีโหลดไม่เสร็จ นี่มันลูกซองจริงเปล่าวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เสร็จยัง เสร็จแล้วมั้ง โอ้โห มึง วิ่งกันสนุกเลยนะ วิ่งกันสนุกเลยนะ ส่วนมึง เอามานี่ ขวานสับก็พอแล้ว โอ้โห โคตรเปลือง ไหนดูผลงาน เชดกระดาษสีทอง ว้า โห มันทั้งจ้าซะเหลือเกิน โอ้โห แบบแรงยังเห็นได้ชัดเลยอะ ไหนดูในนี้สิ โอ้โห สวยจัด มา เดี๋ยวเราไล่ทยอยทำสีทองให้หมดเลย